หลายคนชอบฟังเพลงเกาหลีแม้จะไม่รู้ความหมาย นั่นอาจเป็นเพราะพลังวิเศษของดนตรี แต่พลังวิเศษของภาษาก็ทำให้เราหลงใหลในบทเพลงได้ไม่แพ้กัน เนื้อเพลงที่ถูกเรียบเรียงมาอย่างประณีตนั้นมีความสวยงามซ่อนอยู่มากมาย เมื่อหลงใหลในพลังวิเศษของดนตรีแล้ว ก็ลองมาหลงใหลไปกับพลังวิเศษของภาษาด้วย แล้วเพลงที่เราชอบฟังอาจจะให้ความรู้สึกที่ต่างออกไป ถ้าพูดถึงเพลงเกาหลีหลายคนอาจจะนึกถึงวงบอยแบนด์ที่มาพร้อมกับการเต้นอันพร้อมเพรียง แต่เพลงจาก K-Band ก็ดีไม่แพ้กันค่ะ วันนี้เลยจะมาแนะนำเพลงความหมายดีๆจาก The Rose กับเพลง RED
I wanna be red. 눈앞에 피어난 불꽃처럼 No, I wanna be red. 빨갛게 펼쳐진 하늘처럼 I don't care, I wanna be. 홀로 걷던 이 거리 어둠 속에 붉게 타올라 Throwing sticks and stones. 남들과 다르면 뭐 어때? 신경 안 써 끌리는 대로.
โดยในเพลงนี้ได้เล่าถึงการเดินทางผ่านอุปสรรคต่างๆ เพื่อที่จะได้พบกับความสุขในแบบของตัวเอง ซึ่งในเพลงนี้มีการนำการเปรียบเทียบมาเพิ่มความงดงามและไพเราะให้กับเนื้อเพลงมากมาย มาประเดิมกันที่ท่อนแรก Stay 작은 불빛 날 끌어당기는 Fly Flies จากที่ที่มีแสงสว่างเพียงริบหรี่ เหล่าหิ่งห้อยได้ฉุดดึงฉันออกมา ในท่อนนี้ก็จะมีเนื้อเพลงที่เป็นเสน่ห์หนึ่งจุดเล็กๆอยู่ค่ะ โดยปกติแล้ว ฉักตะที่แปลว่าเล็กนั้น ส่วนใหญ่มักจะใช้ขยายสิ่งของ ความสูงของคน แต่ในเพลงนี้ก็มีการเปรียบเทียบแสงไฟ 불빛ให้เป็นเหมือนกับสิ่งของ แล้วนำฉักตะมาขยาย ทำให้ฉักตะในบริบทนี้มีความหมายว่า ริบหรี่นั่นเองค่ะ I wanna be red 눈앞에 피어난 불꽃처럼 빨갛게 펼쳐진 하늘처럼 I don't care ฉันจะกลายเป็นสีแดง สีแดงที่เหมือนกับดอกไม้ไฟที่เปล่งประกายอยู่ตรงหน้า สีแดงที่ทอดยาวไปทั่วท้องฟ้า ฉันไม่สนใคร 불꽃 ดอกไม้ไฟ พลุหรือดอกไม้ไฟที่ถูกจุดขึ้นไปบนท้องฟ้ามักจะกระจายไปได้อย่างอิสระทุกทิศทาง ในเนื้อเพลงนี้จึงเป็นการเปรียบเทียบดอกไม้ไฟให้เป็นอิสรภาพ 하늘 ท้องฟ้า ท้องฟ้าในยามพลบค่ำนั้นเต็มไปด้วยสีส้มหรือสีแดงทั่วท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ เส้นสีแดงๆเหล่านั้นก็กระจายไปได้อย่างอิสระทุกทิศทางเช่นกัน ดังนั้นในเพลงนี้จึงเป็นการเปรียบท้องฟ้าให้เป็นอิสรภาพเช่นกัน RED ป้ายกันเซก สีแดง เป็นสัญลักษณ์ของไฟ ความร้อนแรง พลัง ซึ่งถูกนำมาเปรียบเทียบกับดอกไม้ไฟและท้องฟ้าที่ในบทเพลงนี้มีความหมายว่า อิสรภาพ ดังนั้น RED ป้ายกันเซก สีแดง ในบทเพลงนี้อาจสามารถให้คำจำกัดความได้ว่าหมายถึง อิสรภาพ หรือ ชายู นอกจากนี้ในบทเพลงได้มีการแอบใส่ข้อความให้กำลังใจเล็กๆน้อยๆมาด้วย จึงขอหยิบมาแนะนำให้กับทุกคนค่ะ I wanna be 홀로 걷던 이 거리 어둠 속에 붉게 타올라 남들과 다르면 뭐 어때 신경 안 써 끄리는 대로 ฉันต้องการเป็น แสงสว่างจงจุดประกายขึ้นในความมืดมิดบนเส้นทางที่ฉันเดินอยู่อย่างโดดเดี่ยว ไม่เหมือนกับคนอื่นแล้วไงอย่าไปสนใจ เดินต่อไปในเส้นทางของตัวเอง หลายคนอาจจะต้องพบเจอกับแรงกดดันทั้งร่างกายและจิตใจจากเหตุการณ์ที่ต้องพบเจอในปัจจุบัน หวังว่าเพลงนี้จะช่วยให้กำลังใจทุกคนเอาชนะแรงกดดันเหล่านั้น เป็นอิสระแล้วพบกับความสุขในแบบของตนเองได้นะคะ ขอบคุณค่ะ